อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมล่ะ ขนมปังขาวมักเข้าได้กับแทบทุกอย่างเลยว่าไหม เย่ แซนด์วิชสเปรดที่เกิดมาคู่กับขนมปังโดยแท้ งั้นฉันเริ่มเลยนะ ฉันก็กินแบบนี้เป็นอาหารเช้าประจำอยู่แล้ว อืม ว้าว ปลาซาดีนเหรอ จริงๆอะเหรอ ฉันไม่ค่อยชอบปลากระป๋องเท่าไหร่เลยอะ อิ๊ว งั้นรีบๆกินให้มันจบๆไปแล้วกัน โอ้ย เป็นเมือกลื่นไปหมดเลย ใส่ให้หมดอย่าให้เหลือเลยนะ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ฉันแทบไม่อยากจะมองมันเลย แถมรสชาติก็ห่วยไม่แพ้กลิ่นมันเลยล่ะ แค่คำเดียวก็เกินพอแล้ว เออ ขอบใจนะโอลิเวีย เฮ้ย ค่อยยังชั่ว
เธอก่อนสิ เร็วสิ นักเก็ตไก่เหรอ เจ๋งเลยรอบนี้ ดูกรอบกว่าปกติด้วย อื้อหือ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านักเก็ตทอดใหม่ๆแล้ว ดูดีจัง แล้วฉันได้อะไรอ่ะ อ้า ตีนไก่ ตลาดไหนเนี่ย ฉันไม่กินหรอกนะ ของจริงเหรอเนี่ย แหวะ มันยังไงอะ แยะ ตีนไก่โบกมือทักทาย เดี๋ยวนะ ทำอะไรนะเควิน ฉันผ่าตัดเปลี่ยนมือมา กระตากระตากระตากโอ้ย สุดปัง ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เควิน เอาจริงเหรอ ตายแล้ว กินแล้ว อ้าว ไม่มองนี่ ซ่อนหลักฐานก่อน ตีนบิน อิ่มจังเลย หา อร่อยนะว่าไป
เฮ้ย มาดูนี่สิ พิซซ่า และเยลลี่หมี น่าจะน่าสนใจดีนะ ดูสิว่าน่ารักขนาดไหน พวกมันเป็นเพื่อนกันเหมือนเราเลย เอาเถอะนะ สงสัยจังว่าฉันมีอะไร ไข่ดิบเหรอ คราวนี้หมีพวกนั้นดูดีไปเลย เลิกหัวเราะได้แล้ว เราควรจะเริ่มกินแล้วนะ พร้อมยัง กระโดดขึ้นรถไฟชีสเลยเจ้าหมี ทริปสั้นๆก่อนจะถึงปากของฉัน ส่วนฉันคิดว่าควรหยิบมาสักชิ้นก่อน น่าขยะแขยงสุดๆ ดูหยุยๆหน้าแหวะมากเลย ฉันพร้อมแล้ว เออใช่ ฉันก็ด้วย กินให้อร่อยนะ อืม รสผลไม้เค็มๆ เธอก็จะกินของเธอใช่ไหมนาโอมิ ไม่เห็นเป็นไรเลย เริ่มจากไข่แดงตรงนี้ อร่อยนี่ ถ้าอร่อยหมายถึงน่าขยะแขยงสุดๆนะ นี่เป็นปาร์ตี้พิซซ่าที่ประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเจอเลย
ฉันกลัว เดี๋ยว ฉันเอง ฮะ เจ๋ง ไม่คิดว่าจะได้ของหวาน ดีนะ มีชารออยู่แล้ว มีอะไรดีกว่านี้อีกไหมเนี่ย ฉันชอบจิบชาพร้อมขนมจริงๆ มีช็อกโกแลตราดมาด้วย หม่ำแล้วนะ โอ้ย ดีดนิ้วก้อยออก ดื่มชาคาโมไมล์ ลองดูแล้วกัน กลัวจัง โห เหม็นอย่างกระถุงเท้าเน่า ขยะเหรอเนี่ย นี่ขยะคลองเตยปะเนี่ย เธอทำได้น่ะ ราจริงจัง จมูกฉันตายแล้วเธอ เอานี่ปะ ไว้ปิดจมูก แล้วจะรู้ซึ้ง เข้าใจคิดนะเควิน หายใจทางปากก็ได้ ไม่อยากเชื่อเลย ได้ผลแฮะ อืม ยังได้รสชาติอยู่ เควิน เควิน ช่วยด้วย เควิน ฉันจะอ้วกแล้ว อ่า <gasps> โทษที อะไรของเธออะลูน่า มาโดนขนมฉันอีกต่างหาก ออกไปนะ ไม่มีอะไรมาทำลายขนมฉันได้หรอก
ฉันก่อนนะ ชาดา อ่าดูเหมือนว่าฉันได้บอลลอนย่ามากอกเฮยๆโถ่เอ้ย ดวงไม่มีแล้วสินะ มันดูไม่น่ากินเลยอะ นอกจากว่าจะทำอะไรกับมันสักหน่อย เธอทำอะไรอะ ตอนเด็กๆไม่เคยทำเหรอ มนุษย์หน้าเนื้อ <laughs> วิ่งเด็กๆ <laughs> ตลกดี ว้าว น่าจะใกล้หล่นมาแล้ว อือ มันดูพิลึก เอ้ยไม่ละไม่เอาหรอก เปิดของเธอสิ ว้าว สเต็กโรสแมรี่แปะด้วยทอง และค่อนข้างใหญ่สำหรับคนคนเดียว ดูสิ แต่ฉันไม่เคยปฏิเสธความท้าทาย ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้ ทุกคนรู้การตัดที่เหมาะสม ไม่ใหญ่ไป แล้วก็ไม่เล็กไป อืม กัดคำเหมาะๆอาฮะ มันนุ่มมากด้วย หรอ ละลายในปากเลย อืม โบโลญญาสู้ไม่ได้เลย ว้าว เออไม่ต้องห่วง ฉันคว้าทัน นั่นแหวนเหรอ มันส่องประกายสวยมาก สำหรับฉันเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย เอ้ยแฮนนา นิก ฮะ ทำไมเธอคุกเข่าล่ะ อะไรนะ เออ ฉันยังไม่พร้อม อะไรของเธอเนี่ย เธอก่อนเลย ในที่สุดโชคร้ายของฉันก็จบลงสักที ดูอาหารทะเลน่ากินนี่สิ วัตถุดิบจากร้านอาหารหรูแน่นอน ฮ่า อืม ต้องปกป้องเสื้อผ้าที่สวยงามของฉัน คนรวยๆเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหม หมุนเส้นขึ้นมาแบบเก๋ๆ อืม รสชาติยอดเยี่ยม ดูน่าอร่อยนะ ก็อร่อยอะสินิก จะกินให้เกลี้ยงเลย กินคำใหญ่เลย เอาละไม่ทนแล้ว เฮ้ย ของฉันล่ะ เอาจริงดิ ข้าวเปล่าเนี่ยนะ อาหารคนจนนี่แย่จริงๆ ไม่มีซอสให้ด้วยซ้ำ อ๋อ นิกผู้น่าสงสาร ฉันควรจะกินให้อร่อยเหรอ ข้าวหนึ่งเม็ด อร่อยซะจริง รู้แล้ว เดี๋ยวก่อน อะไร พร้อมดูเวทมนต์การทำอาหารแล้วยัง ไปเอาชุดนั่นมาจากไหนอะ เมื่อพูดถึงอาหารที่น่าเบื่อ ก็ต้องพึ่งการตกแต่งจาน เธอพูดอะไรอ่ะ เออแค่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เกือบเสร็จแล้ว นิกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ พร้อมยัง ได้เวลากินแล้ว น่องไก่ไหมทุกคน ดูน่าอร่อยนะ อย่าลืมเครื่องดื่มน่าอร่อย แล้วก็ต้องสร้างบรรยากาศด้วย เอาล่ะ โรแมนติกมาก โอ้เกือบลืมเลย ดื่มให้ความคิดสร้างสรรค์ฮานะ อืม เหมือนสวรรค์ในแก้วข้าวเลย
เฟรนช์ฟรายร้อนๆเหรอ หอมน่ากินมากเลย ว่าแต่เราจะต้องจิ้มมันกับอะไรนะ เธอก่อน ช่างเหอะ ฉันก่อนก็ได้ ซอสแอปเปิลเหรอ ฉันชอบนะ แต่ไม่เคยลองจิ้มกับเฟรนช์ฟรายมาก่อนเลย ถือโอกาสลองครั้งแรกเลยละกัน เอาจริงมันก็โออยู่นะ แล้วของเธอล่ะโอลิเวีย ว้าว มายองเนสล่ะ งั้นมาลุยกันเลยเหอะ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาว่าไหม ตรงจานอะไรไม่ต้องใช้แล้ว ไม่ล่ะขอบใจตามสบายเลย